สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนจ้า สวัสดีปีใหม่เด้อจ้าเด้อ หลังจากที่ยายจุ๋มหายหน้าหายตาไปเป็นปีแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เห็นกันปีนี้ หายไปปีหนึ่งละ เมนูแก้ส่วงเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้เด้อ ยายจุ๋มเอิ้นมากินเมนูแก้ส่วง ดองบักขาม เชื่อมบักขาม ยายจุ๋มแช่อิ่มไว้แล้วจ้ะนี่ แต่ก็บ่ทันได้เป็นคัก บักยมจ้ะ อันบักเสาวรสจ้ะ แจ่วเฮามื้อนี้เอาพริกป่นใส่น้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ ใส่เกลือ เมนูยั่วๆ นะคะ วันนี้เมนูแก้ส่วงนะคะ ไผบ่ส่วงมาเด้อจ้ะ มาเด้อเพื่อนๆ ก่อนอื่นยายจุ๋มก็ขอสวัสดีปีใหม่นะเพื่อนๆ ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ปี 64 นะจ๊ะเนาะ น้ำลายไหล ขอให้พี่น้องเฮามีความสุขเด้อจ้ะเด้อ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกคน ขอให้ปังๆ ทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขความเจริญตลอดปีเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เบิดสู่คู่สู่คน FC ใหม่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเด้อจ้ะเด้อ ยายจุ๋มขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ปีใหม่นี่ ความเจ็บอย่าได้ ความจนอย่ามาเด้อจ้ะเด้อ ฮ่างมีเบิดสุคนเด้อจ้ะเด้อ ร่างกายแข็งแรง ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เด้อจ้ะเด้อ มาจ้ะมา ยายจุ๋มหายหน้าไปเนาะจ้ะเนาะ ปีใหม่เพื่อนๆ พาไปเที่ยวทางไหนเนาะจ้ะเนาะ ยายจุ๋มบ่ได้ไปไสเลยจ้ะ อยู่บ้าน ฉลองเล็กๆ น้อยๆ อยู่กับครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ดี โรคก็ระบาด เฮาก็อยู่บ้านเฮาเลยบ่ได้ไปไสเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมา เมนูแก้ส่วงเฮามื้อนี้ บักยม ดองบักยม น้ำลายก็แตกละบาด แก้ส่วง ตักมาพี้ดีกว่าเนาะ เมนูแก้ส่วงแม่จ้ะเด้อ แซ่บจ้ะพี่น้อง มาจ้ะมา ยั่วๆ จ้า ตาตีหม่องกล้องมาบัน อันนี้เสาวรสนะจ๊ะ ยายจุ๋มใส่น้ำตาลกับใส่น้ำปลาลงไปแล้วจ้ะนี่ หอมๆเลย เมนูแก้ส่วงจ้ะมา หลังจากที่ฉลองปีใหม่กัน แก้ส่วงบาดนี้ แซ่บ เปรี้ยวๆหวานๆหอมแซ่บดีเนาะจ้ะเนาะ เด้อจ้ะเด้อ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า พี่น้องเฮาทางเมืองนอกทางฝั่งซ้าย ทางเมืองไทยก็มาเด้อจ้ะเด้อ กินส้มบักยมแก้ส่วงนำยายจุ๋ม เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ปีใหม่ก็ให้มีความสุขเด้อจ้ะเด้อ ขอให้ร่ำๆรวยๆ ถืกหวยรวยเบอร์กันเบิดสู่ผู้สู่คน ยำเลย บ่ต้องคายเม็ดมันละบักยมนี่ หน่วยใหญ่ๆเลย เอาจ้ะ ไปแก้ส่วง แค่นี้ล่ะจ้า จักนาทีล่ะ ไอ้จุ๋มมาสั้นๆก็พอนะจ๊ะเนาะ มาทักทายสั้นๆ พอให้หายคิดถึงเนาะจ๊ะเนาะ บ่เห็นหน้าเพื่อนๆโดน ยายจุ๋มก็คิดฮอด มาสั้นๆก็พอนะจ๊ะเนาะ เม็ดใหญ่ๆ จักนาทีล่ะ แค่นี้ล่ะจ้า ยายจุ๋มขอสั้นๆ คลิปนี้ เอาแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีปีใหม่จ้า พ้อกันใหม่